ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิก PI นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันในเรื่องของ เพื่อนๆสมาชิกที่ยังไม่สามารถ KYC ได้เนื่องจากกดเข้าไปที่ข้อที่ 7 แล้วไม่ได้คิว นะครับไม่ได้คิวนะครับ วิธีการนะครับลองใช้วิธีนี้แก้ปัญหาดูนะครับ ไม่แน่อาจจะได้นะครับหรือไม่ได้ก็แล้วแต่ครับเราต้องทำทุกวิถีทาง วิธีนี้คือการ ติดต่อร้อง support นะครับ เราเดี๋ยวผมพาไปเลยครับกดที่3ขีดซ้ายมือบน กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาคำว่านะครับเลื่อนหาคำว่ารองรับครับตัวนี้ครับรองรับกดเข้าไปเลยครับกดที่รองรับ หลังจากนั้นก็เลื่อนหาครับมาหน้านี้เลื่อนหาครับ เลื่อนหาเอาตัวเมนูนี้ครับเมนูฟันเฟืองนะครับ เมนูฟันเฟืองนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับตรงนี้ก็ใส่อีเมลไปครับ ตรงนี้เรากรอกอีเมลของเรานะอีเมลที่เราใช้ยื่นกับ ยืนยันกับทาง PI นะครับอันนี้ใส่ user ของเรานะครับ user ของเรานะครับ username ที่เรานะครับตั้งไว้กับ PI นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกอะไรเลือกเมืองใช่ไหมครับเลือกเมืองนะครับ ประเทศนะประมาณนี้ครับส่วนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเดี๋ยวขอดูคลิปนิดนึงครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับ ตัวนี้วันที่คุณสร้างบัญชีก็คือวันที่คุณสมัครนะครับวันไหนนะครับตัวนี้นะส่วนตัวนี้ก็ โทรศัพท์ที่คุณใช้เป็น Android หรือ iOS นะครับโทรศัพท์ที่คุณใช้เป็น Android หรือ iOS นะฮะ หลังจากนั้นคุณก็ติ๊กนะครับ จะมีอะไรครับตัวนี้ลองดูครับถ้ามีหัวข้อที่ตรงกับเราเราก็ติ๊กไปครับ report ตัวนี้เราสามารถใช้ตัวข้อไหนที่เหมาะสมที่สุดลองแปลดูครับ รายงานบัญชีที่ซ้ำกันเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ ตรงนี้เราไม่มีไม่เป็นไรครับมันไม่มีให้เราติ๊กนะครับ ไม่มีให้เราติ๊กเรามาต่อนี้เลยครับตรงนี้ต่อเลยครับ นี่กดตรงนี้ต่อเลยนะพิมพ์ไปครับ นะครับเรียน support นะครับ ลองพิมพ์ดูนะเรียน support ขอความกรุณา นะครับให้ดิฉันได้ทำ KYC ด้วยทีเถิด นะครับดิฉันยังไม่ได้กับผมยังไม่ได้ทำ KYC พยายามกดมา เป็นร้อยครั้งอะไรก็ว่าไปครับ นะครับมีอะไรก็พิมพ์ไปครับพิมพ์ไปในช่องนี้ครับพิมพ์ขอความกรุณาเข้าไป นะครับร้องเรียนเข้าไป แจ้งเข้าไป เสร็จแล้วนะครับถ้าคุณมีการแคปรูปไว้นะครับเช่น เรากดเข้าไปแล้วแล้วมันบอกว่าขีดจำกัดเรามาถึงขีดจำกัดคุณก็กดเบราว์เซอร์ตรงนี้ครับ แนบไฟล์ไปด้วยครับ แนบไฟล์ไปด้วย นะครับแนบไฟล์นะครับหลังจากนั้นก็กด send ส่งครับ นะครับกด send ส่งไปแล้วยังไม่ได้ก็ทำอีกครับ นะครับทิ้งสัก 3-4 วันทำอีกครับ ลอง support ไป นะครับลอง support ไป เพราะนะครับเราต้องทำทุกวิถีทางนะครับ ผมแนะนำให้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้คิว KYC 1 นะครับ ให้ลองเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ 2 กดบ่อยๆครับเพิ่มอัตราการขุดอัตราการกดจองคิวบ่อยๆขึ้นอีกครับ ให้เยอะขึ้น 3. เปลี่ยนรหัสผ่านครับ นะครับเปลี่ยนรหัสผ่าน นะครับ 4. ลอง logout ออกจากระบบ นะครับ logout ออกจากระบบ นะครับ 5. ลบแอปครับ ลบแอปครับ 6. เปลี่ยนรหัสผ่านครับลองทำดูทุกวิถีทางนะครับเพราะมันเป็นผลประโยชน์ของเรา เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คิวในการทำ KYC นะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้คิวนะครับลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ